KOITALK Breaking News ครับ เรามาติดตามความเคลื่อนไหวของเกี่ยวกับการแข่งขัน OR BRIC Superbike ครับ จังหวัดบุรีรัมย์ที่สนามช้างเซอร์กิตอินเตอร์เนชั่นแนลครับ หลังจากที่เขาเรียกว่าปลดล็อกกันเรียบร้อยแล้วสนามแรกของนักแข่งรถจักรยานยนต์ทุกคนแห่กันเข้าไปที่จังหวัดบุรีรัมย์และเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการเตรียมความพร้อมและเป้าหมายของค่ายรถจักรยานยนต์ชั้นนำในประเทศไทยครับ
ยามาฮ่าไทยแลนด์เรซซิ่งทีมพร้อมดวล OR BRIC Superbike สองพันยี่สิบเอ็ด ล็อกเป้ากวาดแชมป์เกมนัดเปิดฤดูกาล ยามาฮ่าไทยแลนด์เรซซิ่งทีมจับคู่สแตมอภิวัฒน์วงศ์ธนานนท์เบอร์ ยี่สิบสี่ และตีอนุภาพซามูลเบอร์ ห้าศูนย์ศูนย์ ลงบิด วาย แซด เอฟ อาร์ วัน ป้องกันแชมป์รุ่นใหญ่อย่างซูเปอร์ไบค์ พันซีซี ในรายการ หลังจากที่เคยแท็กทีมไล่ล่าความสำเร็จให้กับต้นสังกัดในเกมความเร็วชิงแชมป์เอเชียในคลาสเอเชียนโปรดักชั่น สองร้อยห้าสิบซีซี และเอเชียซูเปอร์ไบค์ พันซีซี รวมถึงโฟร์รัฐพงศ์วิไลโรจน์เบอร์ ห้าสิบหก แชมป์เอเชียรุ่นซูเปอร์สปอร์ต หกร้อยซีซี ที่จะลงบิดรายการนี้แบบเต็มฤดูกาลร่วมกับซุปอนุชานาคเจริญศรีเบอร์ สิบ แชมป์ประเทศไทยในรุ่นซูเปอร์ไบค์ พันซีซี ภายใต้รถแข่ง วาย แซด เอฟ อาร์ หก ที่ได้รับการพัฒนาและพร้อมไล่ล่าความสำเร็จให้กับ Yamaha Thailand Racing Team นายวิรพงษ์ธนากิจจานนท์ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายกีฬายานยนต์บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดได้ให้สัมภาษณ์ก่อนการแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้ว่าผมเชื่อว่าแฟนบอลมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยและเอเชียตั้งตารอคอยการแข่งขันสุดสัปดาห์นี้อย่างที่ทุกท่านทราบถึงสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลให้การแข่งขันถูกเลื่อนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมโดยในช่วงเวลาที่ผ่านมา Yamaha Thailand Racing Team ได้มีการเตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเพราะเชื่อว่าการแข่งขันจะเกิดขึ้นจริงเราทำงานกันอย่างหนักและต่อเนื่องทั้งหมดเตรียมความพร้อมของรถแข่งในท้องทดสอบของเราโดยทีมช่างและ Race Engineer ที่ร่วมพัฒนากันอย่างต่อเนื่อง
เดี๋ยวเราไปดูฟากฝั่งปีกนกครับรถยานยนต์ Honda ครับที่เขาเตรียมความพร้อมไง ซึ่งปีนี้เราจะได้เห็นในประเทศไทยครั้งแรกครับกับแอดนิดๆครับกับ sponsorship ครับเขาเรียกว่าเครื่องดื่ม Energy Drink ของคนไทยก็เข้าร่วมเป็น partner ของรถจักรยานยนต์ Honda ในเกมการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตด้วย ลองไปติดตามว่าเป็นเครื่องดื่มอะไรครับ
ในเกมการแข่งขัน OR BRIC Superbike Honda ส่งสามนักบิดควบ ซี บี อาร์ หกร้อย อาร์ อาร์ ล่าแชมป์ยอดทีมแข่ง Honda Racing Thailand เดินหน้าล่าความสำเร็จในศึกมอเตอร์สปอร์ตระดับประเทศส่งสามนักบิดฝีมือดี มุกรดา สิทธิศักดิ์ ทัศวิทย์ ร่วมผนึกกำลังดวลความเร็วในรายการ OR BRIC Superbike สองพันยี่สิบเอ็ด ตั้งเป้าพาสุดยอดรถแข่ง New Honda ซี บี อาร์ หกร้อย อาร์ อาร์ รุ่นใหม่ล่าสุดประเดิมแชมป์ตั้งแต่ปีแรกที่ร่วมการแข่งขัน
เอาละครับ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กันยายนนี้ครับ ติดตามข่าวสารในแวดวงเขาเรียกว่ามอเตอร์สปอร์ตกันได้ในโลกโซเชียลครับ กับการแข่งขัน OR BRIC Superbike ครับที่จังหวัดบุรีรัมย์สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ก็ลองชมลองติดตามดูว่าสนามแรกใครจะได้ผลงาน สนามแรกใครจะสร้างเขาเรียกปรากฏการณ์ใหม่ สนามแรกความประทับใจจะเกิดขึ้นหรือไม่ติดตามแล้วกันครับ ตอนนี้ KOITALK Breaking News ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ